นั้นเอง นะครับมันจะโซโล่มากน้อยแค่นั้นเอง นะครับแต่มันโซโล่หมดแหละนะครับแต่แผนที่น่ากลัวแผนนี้โอ้สวัสดีเกือบ700ท่านแล้วนะครับแผนนี้น่ากลัว ตีเข้าสามแยกเนี่ยสามเหลี่ยมนี่แหละ แผนเนี่ยเป็นจุดอ่อนเลยนะของเชิงตีเชิง สังเกตนะครับตัวไหนมียังเห็นไหมครับไก่สายผมทุกตัวจะเก่งลูกนี้หมดเลย พม่านี่ไม่ทันหรอกไอ้พวกพม่ามายืนบิดเลี้ยวคอเนี่ย พม่ามายืนบิดผมไม่เคยกลัวเลยพม่ายืนบิดเลี้ยวเจอผมแทงนี่ก่อนเลย ผมเข้าไปผมไม่ได้ไปไล่ แบบไปกดบ่ากดหลังเขาอย่างเดียว ไปกดบ่ากดหลังเจอพม่ามันเตะดักคอเนี่ยคอรถขึ้นหลังไม่ได้ไม่มีลูกหน้า เป็นไงล่ะครับนี่ ก้มหัวให้เขาเตะอย่างเดียวเขาเนี่ย ดูง่ายมากเลยไก่ตัวนี้แต่ถ้าเป็นเชิงตีเชิงเนี่ย อย่างเงี้ยลูกนี้อันตรายมากเลยหัวปีก ถ้าพม่านะ ครับ เจอแผลนี้เข้าไปเนี่ย แผลโบราณเขาเรียกแผลโบราณเลยนะทุกวันนี้ไก่ปากก๋อยต้องกลับมาพัฒนาแผลโบราณอีกนะต้องเพิ่มแผลเนี่ยมันเป็นแผลยุคเก่ายุคแรกที่คนว่าเอ้ยไก่พม่าไม่กลัวหรอกตีซอก ตีซอกตีสามเหลี่ยมตีข้างมันยืนยิ้มมันยืนเฉยมันกลัวไก่ตีหลังไม่ใช่ ทุกวันนี้ป้าบ้านไม่กลัวไก่ตีหลังเพราะว่าเขาพัฒนามา เชิงชนเขาไม่กลัวไก่พวกค้ำกัดโซโล่หลังเขาไม่กลัว นะครับ ทุกวันนี้ต้องบอกว่า ไก่ม้าล่อนะครับช่วงนั้นมันเป็นไก่ม้าล่อมันก็ ไก่โซโล่มันก็ตีได้ ตอนนี้ไก่ยุคนี้มันพัฒนา มาไกลพม่าเขาต้องยอมรับพม่าเขาพัฒนามาไกลนะพม่าเขาพัฒนาไม่หยุดนะ เขาพัฒนาไม่หยุดนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาถ้าเราจะพัฒนาให้มันใช้งานได้จริงเหมือนเขาเราก็ต้องพัฒนาไม่หยุดเหมือนกัน นะครับ เห็นไหมครับเจ้าฉลามดำ มันเจอไก่เหลี่ยมลีลาไม่รู้อะ พม่าตีทีหนึ่งไอ้ฉลามดำตีไป5แล้ว วิ่งปั๊บปั๊บนี่ข้างนี่หลังนี่ก้มมาโซโล่ไม่ก้มใช่ไหมไม่ก้มปั๊บแทงนี่แทงนี่แทงหัวปีกหัวบาแทงนี่อยู่หมดเลยนะครับเห็นเจ้าดีโดไหมครับเจ้าดีโดเจ้าดีโดเห็นไหมครับ ทำไมผมถึงเลือกเจ้าดีโดเห็นเจ้าดีโดไหมมันเป็นแนวทางการพัฒนาของผมเห็นไหมเจ้าดีโด สไตล์เพชรนำโชคก็จะเป็นแบบนี้นะครับการพัฒนานะครับผมพัฒนาเพื่อใช้งานได้จริงเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมองโจทย์ที่มันเห็นอยู่ในสนามจริง